เอาละครับก่อนจะเข้าไปในเกมผมก็ขอบอกก่อนว่าผมไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์ไปใดๆในคลิปนะครับผมเป็นเสียงของเกมสดๆเลยนะครับผมและบางทีอาจไม่ได้ยินเสียงผมพูดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผม ก็ไปชมกันต่อเลยในคลิปนะครับไปเลย เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนี้กับผมช่อง mister beam Channel นะ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกมผีนะฮะ โอเค เราเข้าไปกันก่อนเลยนะ ตอนนี้ได้ทำการ reload หนึ่งครั้งนะฮะ และก็หาห้องเลือกเข้าไปมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้ เขาให้รีห้องใหม่นะครับ โอเค ผมไม่รู้วิธีการเล่นมันเล่นยังไงนะแต่ก็จะพยายามเล่นดูนะฮะ โอเคนะฮะ ผมไม่รู้ว่าโหมดนี้มันคือโหมดอะไรแต่ตอนนี้กระตุกมาก
Oh, bobo mo pukin ang ina, mamatay ka na.
น่าจะเป็นโหมดซ่อมรถนะฮะ โอเคตอนนี้มันกระตุกเพราะว่าผมเอ่อเปิดเสียงไมค์ไว้ด้วยนะครับต้องขออนุญาตปิดนะ
Kosong ya. Jadi pintunya di mana sih?
โอเค
Hello? Are you from Philippines, my friend? You motherfucker father?
I'm from from Tarlac.
Ayo cepet aja masuk. Kok nggak ada yang mati lu, mati lu, mati lu, mati lu.
จังหวะ จังหวะนี้เอา ไงครับผม ไม่มีใครแตกนะฮะให้เรายืนอยู่เฉยๆเมื่อเจอผีนะครับผีก็จะมองไม่เห็นนะตอนนี้เสียงผมสั่นมากเลยนะครับเพราะว่ากลัวมันจะปิดประตูทำไมวะเนี่ยเฮ้ยโอเคนะฮะ ให้เราเริ่มขยับตัวได้ วิธีการก็คือเมื่อเอ่อไฟกระพริบนะครับผมให้เรายืนอยู่นิ่งเลยนะโอเคไปกันต่อเลยนะครับผมขออนุญาตอ่า ตัดไปนะฮะ
Pada nggak mau masuk gimana? Siap anjing ngentot. Nah, aku udah bukain.
Lanjut, ayo masuk. Kalau dia mau masuk, ini takut sendiri malah takut juga.
โอเคนะครับผมปรับแผนใหม่นะ ว่าอยู่นิ่งๆก็ไม่รอดนะครับผม เพราะว่าตัวเกมเขาทำมาอ่าค่อนข้างไม่ค่อยละเอียดดี เพราะว่าไฟฉายนะฮะ ไฟฉายของเรามันยังไงอ่ะ มันไม่สามารถปิดได้นะ แล้วเขาก็จะมองเห็นเราได้นะครับผม โอเคงั้นเรามาดูเพื่อนของเราดีกว่าว่า จะโดนคิวไหม
My friend, I'm die, my friend. Putang ina mo, my friend. My friend, I'm die!
ตอนนี้มีคนออกหนึ่งคนนะครับ ผมบอก เลยว่า
Where are you, my friend?
อยู่เฉยๆนี่ โอเคนะครับผม สรุปว่าแพ้นะ ก็วิธีการเล่นนะครับผม ผมให้ดูแล้วว่าแมปมันใหญ่มากเลยนะ ก็วิธีการเล่นผมก็ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนะ ก็ลองให้ไปหาดูเอานะ โอเค เดี๋ยวผมจะต่อเล่นอีกตาหนึ่งนะฮะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยเกมนี้ มั้งนะ โอเค ก็เราก็เออไปกันเลยนะ
แล้วมันคืออีหยังอะไม้เกาหลังปะใช่แว่น
คือจากสถานการณ์เมื่อกี้นะครับผมผมสันนิษฐานว่าเอ่อน่าจะไม่มีคนเล่นนะครับเพราะว่าดูแมปก็รู้นะครับผมศูนย์สามแต่ถ้าใครอยากให้ผมโซโล่เดี่ยวก็กดแชร์กดไลค์มานะครับผมผมก็ไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงนะเพราะว่าผมปรับแสงสุดแล้วมันมองไม่อะไรไม่ค่อยเห็นเลยนะ ก็นะครับผมขอให้อ่าอัปเดตแสงเข้ามาเยอะๆกว่านี้นะฮะว่ามองไม่ค่อยเห็นจังหวะการจุกก็ไม่ควรยืนนิ่งนะครับผมลองแล้ว แต่ว่าถ้าให้เพื่อนเราบังนี่ก็น่าจะโอเคอยู่นะฮะ โอเคไปกันต่อเลยครับ
รีวิวของแปลก
ก็อย่างที่บอกนะครับผมมันเอ่อมืดไปหมดเลยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าทางไหนเป็นทางไหนนะครับ โอเค ไปดูเพื่อนกันต่อดีกว่า สงสัยว่าเป็นลมนะฮะ นิดหน่อยครับผม เพราะว่าเหม็นปากผีนะ โอเค ก็อย่างนั้นเลยครับผม ผมบอกแล้วว่าแมปมันเอ่อมืดมากเลย ถ้าใครรู้ว่ามันตั้งค่ายังไงก็ช่วยคอมเมนต์มาด้านล่างคลิปด้วยนะครับผม โอเค งั้นผมขอจบคลิปไว้แค่นี้ดีกว่า ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยครับ ขอบคุณครับ
She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you.